สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจุ๋มจะพามาเล่นดัมเบลนะคะ กระชับกล้ามเนื้อแขนไปด้วยกันนะคะ มาออกกำลังกายกระชับร่างกาย fit firm หุ่นไปด้วยกันนะคะ ก็คือมาออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ ใช้ดัมเบลนะคะ หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ มากระชับกล้ามเนื้อแขนใครอยากได้แขนสวย กระชับกล้ามเนื้อแขนใครอยากลดแขนย้วยนะคะ มาออกกำลังกายตามจุ๋มกันได้เลยนะคะ มาเริ่มกันท่าแรกเลยนะคะ นับถึง ยี่สิบ ครั้งนะคะ ท่าแรกนะคะ แบบนี้นะคะ ยืนตรงแบบนี้แล้วก็เอาดัมเบลเข้าหากันแบบนี้ นับ ยี่สิบ ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม เกร็งกล้ามเนื้อด้วยนะคะ กล้ามเนื้อแขนของเรานะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พักแขนก่อนนะคะ เรามานั่งลงนะคะ พักแขนเสร็จแล้ว มาต่อกันท่าที่สองนะคะ ท่าที่สองไม่ยากเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ให้ยกขึ้นแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วยกขึ้น หนึ่ง เราได้หน้าท้องด้วยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พักนะคะ ท่าที่สองนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันท่าที่สามให้เราพักความปวดเมื่อยแขนของเราก่อนนะคะ โอเค ท่าที่สามนะคะ หันหลังแบบนี้นะคะ เราออกไปแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ท่านี้ได้หน้าท้องด้วยนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เกร็งหน้าท้องกล้ามเนื้อแขนด้วยนะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ รู้สึกเบิร์นแขนเลยนะคะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พักก่อนนะคะ สามท่านะคะ แล้วมาต่อกันท่าที่สี่นะคะ ท่าที่สี่นะคะ พักเรียบร้อย ท่าที่สี่นะคะ แบบนี้นะคะ เอาดัมเบลชนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เกร็งนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พักก่อนนะคะ เอาห้าท่านะคะ ครบไปแล้วสี่ท่า มาต่อกันท่าที่ห้านะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ มากระชับกล้ามเนื้อแขนไปด้วยกันนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ออกกำลังกายกล้ามเนื้อแขนนะคะ มาต่อกันท่าที่ห้านะคะ ท่าที่ห้านะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะ ยกขึ้นแบบนี้ สลับข้างไปมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เกร็งกล้ามเนื้อแขนด้วยนะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ห้าท่านะคะ เอาแค่ห้าท่าบอกๆพอนะคะ รู้สึกว่ากล้ามเนื้อแขนของเรา burn นะคะ ลองมา fit firm กระชับกล้ามเนื้อแขนไปด้วยกันนะคะ ถ้าใครอยากเพิ่มน้ำหนักกล้ามเนื้อแขนนะคะ ให้เอาน้ำหนัก เพิ่มขึ้นกว่านี้ก็ได้นะคะ จุ่มเอาแค่ หนึ่งจุดห้า นะคะ หรือว่าใครจะเอา สองจุดห้า หรือว่า สอง กิโลก็ได้นะคะ ตามความ หนักเบาหรือความยากง่ายนะคะ ถ้าใครอยากแบบเอาแค่ หนึ่งจุดห้า ก็พอไม่ต้องแบบ หนักมากนะคะ ลองไปฝึกกันนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ออกกำลังกายกล้ามเนื้อแขน ลดแขนย้วย ได้กล้ามเนื้อ กระชับกล้ามเนื้อแขนนะคะ มา fit firm หุ่นไปกับเพจฟิตแม่ลูกสามไปด้วยกันกับจุ๋มนะคะ มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะ มาออกกำลังกายไปด้วยกัน และฟิตร่างกายฟิตหุ่นไปด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ จุ๋มก็พยายามจะทำคลิปลงมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าช่วงไหนที่ไม่ว่างหรือยุ่งอะไรเงี้ยก็จะ ไม่ไม่ได้ออกกำลังกายหรือว่าลงบ้างอาจจะได้อาจจะลงไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ลงพอประมาณเท่าที่เราทำได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ มาออกกำลังกาย fit firm หุ่นไปด้วยกันนะคะ กับเพจฟิตแม่ลูกสามนะคะ แล้วไปเจอกันค่ะ